ต้นครับที่ถือว่าสตาร์ท นะครับจะมีสอง track นะครับ track A อยู่ซ้าย track B อยู่ขวานะครับทั้งสองทีมต่างคนต่างปล่อยต่างคนต่างแข่งนะครับจะมีนาฬิกาจับเวลาแยกกันของทั้งสองทีมทีมไหนพร้อมก่อนก็ปล่อยก่อนนะครับวิ่งไปตามเส้นครับวิ่งไปตามเส้นไปจนถึงจุดสุดท้ายตรง finish นะครับ หุ่นยนต์มาถึงจุด finish เมื่อไหร่กรรมการจะหยุดเวลา นะครับจะบันทึกเวลาหนึ่งเกมเอาไว้นะครับตอนนี้ในกรณีที่เกิดออกหลุดไปนอกเส้นนะครับ หลุดไปนอกเส้นเราจะมีจุดที่เรียกว่า checkpoint อยู่นะครับเป็นจุดหยดน้ำสีฟ้า นะครับหยดน้ำสีฟ้าที่มีอยู่นี่ถ้าหากว่าหุ่นยนต์นะครับหลุดก่อนถึงจุดสีฟ้าจะต้องถอยกลับไปจุดสีฟ้าล่าสุด นะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าหากว่าหุ่นยนต์นะครับเคลื่อนที่จากจุดแรกมาและเกิดหลุดเส้นตำแหน่งนี้จะต้องกลับมาเริ่มต้นที่จุดจุดสีฟ้าที่ผ่านมาเป็นจุดแรกนะครับและจะถูกบวกหนึ่งวินาที จะถูกบวกหนึ่งวินาทีทุกครั้งที่หลุดเส้น ทุกครั้งที่หลุดเส้นจะถูกบวกหนึ่งวินาทีบวกเมื่อไหร่ครับบวกเมื่อการแข่งขันสิ้นสุดลงครับสมมติว่า ทีมทีมกอไก่นะครับสามารถเคลื่อนที่จากจุดสตาร์ทมาถึง finish นะครับในเวลาหนึ่งนาทีแต่มีการหลุดเส้นสี่ครั้ง เขาจะถูกกำหนดเวลาเป็นหนึ่งนาทีสี่วินาที นะครับเป็นแบบนี้นะครับจะบวกเมื่อการแข่งขันจบลงนะครับ นี่เป็นการแข่งขันทีมแบบประเภทล้อนะครับถ้าหากหลุดอยู่ระหว่างจุด checkpoint จะต้องกลับไปในจุด checkpoint ที่ผ่านมาก่อนหน้านะครับที่ผ่านมาก่อนหน้าก็จะเห็นได้ว่าจุด checkpoint นั้นมีอยู่ ค่อนข้างจะในตอนเริ่มต้นจะเยอะหน่อยนะครับแต่ว่าเมื่อปลายๆจะน้อยหน่อย ดังนั้นก็ต้องวางแผนให้ดีนะครับว่าถ้าพลาดต้องกลับมาเริ่มต้นในจุด checkpoint เสมอนะครับ ในกรณีที่ นะครับที่เกิดในรอบแรกเกิดหุ่นยนต์สองทีมบังเอิญชนกัน บังเอิญชนกันโดยไม่ตั้งใจนะครับ ก็จะให้ไปเริ่มต้นใหม่ เวลาล้างทิ้งเริ่มต้นใหม่ นี่คือรอบแรกนะครับเพราะว่าเราเป็นการแข่งขันแบบ time trial หมายถึงการแข่งขันด้วยเวลาของตัวเอง นะครับดังนั้นเกิดชนกันขัดกันก็ไปเริ่มต้นใหม่ นะครับ เวลาล้างทิ้งแล้วก็ปล่อยหุ่นยนต์ออกมา ดังนั้นจะให้ดีตอนแข่งรอบแรกตอนปล่อยหุ่นอาจจะปล่อยไม่พร้อมกันก็ได้นะครับเพราะกรรมการจะจับเวลาของใครของมัน นะครับทุกทีมมีโอกาสแข่งสี่ครั้งครับจะเห็นว่าแต่ละสนามมีสอง track นั่นหมายความว่าเขาจะได้แข่งสอง track เลยนะครับตอนแรกแข่ง track A พอจบแล้วก็เปลี่ยนมาเป็น track B ถือว่าแข่งสองครั้งนะครับแล้วก็จะพักนะครับแล้วจะไปแข่งขันใน สนามต่อไปสนามที่สิบเอ็ดนะครับ
เป็นอนาล็อกอะ แต่ว่ามันเป็นเป็นเป็นไอซี
ก็ได้แข่งสี่ครั้งนำเวลาทั้งสี่ครั้งมารวมกัน
อนาล็อก
ขอย้ำนะครับนำเวลาทั้งสี่ครั้งมารวมกัน ทีมที่มีเวลารวมน้อยที่สุดสิบหกทีมของประเภทล้อนะครับจะได้เข้ารอบไปแข่งขันในวันอาทิตย์
เขาเลือกเขาเปลี่ยนเซนเซอร์มั้ง
นะครับ เราจะเริ่มแข่งขันวันเสาร์นะครับและทีมเข้ารอบจะได้ไปต่อในวันอาทิตย์พร้อมกับรับเสื้อ ดับเบิลยู อาร์ จี Thailand หนึ่งตัวนะครับต่อคนนะครับต่อคน เพื่อจะให้ได้ใส่มามาแข่งขันในวันอาทิตย์อย่างพร้อมเพรียงนะครับ นี่คือการแข่งขันประเภทประเภทล้อนะฮะทีมประเภทล้อ ทุกทีมมีเวลาแข่งขันในแต่ละรอบไม่เกินสามนาที ถ้าหากว่าในสามนาทีเกิดแข่งไปไม่ถึงหมดเวลาก่อนทำอย่างไร เราจะบันทึกว่าทีมนั้นใช้เวลาเต็มสามนาทีบวก บวกความไม่สำเร็จ นะครับบวกความไม่สำเร็จเข้าไปด้วยนะฮะเพราะมีโอกาสที่บางทีมอาจทำสำเร็จในสามนาทีได้ นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ดังนั้นทีมที่หวังจะเข้ารอบเพียงสิบหกทีมจากนะครับจากเจ็ดสิบเจ็ดนะครับจากเจ็ดสิบเจ็ด ต้องต้องเรียกว่าไม่พลาดเลยนะฮะต้องเข้าถึงเส้นชัยทั้งสี่ครั้งที่ลงแข่งขันนะครับทั้งประเภท
นี่ไม่ใช่ของกูอ่ะ
junior ประเภท senior นะครับก็ เอาใจช่วยนะครับถ้าระหว่างนี้ที่ไปถามสามารถถามได้เลยนะครับ ถัดไปครับประเภทขาครับสมมติประเภทขานั้นกติกาแบบเดียวกับประเภทล้อนะฮะก็คือว่า มีจุดสตาร์ทมีจุด finish เหมือนกันนะครับจับเวลาเหมือนกันต่างคนต่างแข่งในรอบแรกนะครับจับเวลาต่างคนต่างจับเวลา
อันนี้ทีมกูไม่ใช่เหรอครับ
และได้แข่งกันสามครั้ง
เนี่ย ใช่ไหม
เนื่องจากสนามขานะครับมีเพียงสนามเดียว
อ้าวทำไมเปลี่ยนมาใช้แอล อีดีแบบ เซนเซอร์แบบ แอล อี ดีอ่ะ
ดังนั้นการแข่งขันจะครั้งแรกได้ track A
อ๋อให้เซนเซอร์อินฟราเรดดีกว่า
ครั้งที่สองได้ track B ครั้งที่สามเราเปิดโอกาสให้ทีมที่แข่งขันเลือกเองครับ
กูเหรอ
ว่าคุณจะแข่ง A หรือแข่ง B
ฮะ
นะครับจะแข่ง A หรือแข่ง B ได้ในการแข่งครั้งที่สามนะครับ จากนั้นก็จะจับเวลาไปนำเวลาทั้งสามครั้งมารวมกันนะครับทีมที่มีเวลาน้อยที่สุดเพียงแค่แปดทีมเท่านั้นสำหรับประเภทขานะครับประเภทขาทั้ง junior ทั้ง senior จะได้เข้ารอบไปแข่งขันต่อในวันอาทิตย์ นะครับ แปดทีมสำหรับประเภทขานะครับประเภทล้อสิบหกทีม นะครับ เนื่องจากว่าประเภทล้อทีมสลับเยอะจริงๆครับตัดแปดทีมจะดูใจร้ายเกินครับเลยขอตัดสิบหกทีมนะครับส่วนประเภทขาทีมน้อยหน่อยครับก็ตัดที่แปดทีม นะครับสนามประเภท junior senior ต่างกันอย่างไรต่างกันเรื่องเดียวครับเรื่องเนินประเภท senior เรามีเนินให้ครับมีเนินทดส ประเภทจูเนียร์วิ่งเนินนะครับวิ่งทางเรียบ นะครับนี่คือการวัดหุ่นยนต์นั้นจะต้องมีขนาด สิบห้าคูณสิบห้าเซนติเมตรมีกรอบให้วัดนะครับก่อนลงแข่งขันวัดองค์กรอบถ้าวัดผ่านได้แข่งวัดไม่ผ่านเกมนั้นแพ้เลยไม่มีคะแนนเลยนะครับ นี่คือการแข่งขันสนาม iBeam ครับทั้งประเภทล้อและประเภทขาครับ ลำดับต่อไปนะครับผมจะมาคุยเรื่องกติกาของซูโม่นะฮะ